ก้อย รัชวิน อวดน้ำนม ความสุขเล็กๆ และความภูมิใจของคุณแม่มือใหม่ รับบทเป็นคุณแม่เต็มตัวสำหรับนักแสดงสาว ก้อย รัชวิน ภรรยาคนสวยของนักร้องคนดัง ตูนบอดี้สแลม ที่เพิ่งคลอดน้องทะเล เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 64 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ 11 ตุลาคม 64 สาวก้อยก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG ส่วนตัว โดยเล่าว่าขอบันทึกความสำเร็จของแม่ในเช้าวันนี้ #Day6 ตอนเทนมออกมาจากขวดปั๊ม น้ำตาจะไหล เรื่องนี้คนเป็นแม่มือใหม่จะเข้าใจค่ะ ทั้งดีใจและภูมิใจ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละหยดมันไม่ได้มาง่ายๆ น้ำนมนี้จึงมีคุณค่ามากมายจริงๆ เป็นความสุขเล็กๆ ของคนเป็นแม่ที่ได้ทำให้ลูก อยากแชร์เรื่องน้ำนม เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้คุณแม่หลายๆคน ไว้มีโอกาสตอนลูกหลับแล้ว แม่จะเขียนเล่าให้ฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่หัดปั๊มทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ